สวัสดีค่ะ อยู่กับเกโตโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกับช่องทางการติดตามของเราเลย กับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ และ YouTube โตโต้ค่ะ Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนนี่เลยมาชมกับรถตู้ วี ไอ พี ของเรานะคะกับ Toyota Ventury ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดเจ็ด V นะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินค่ะ รถปี สองพันสิบสอง มาพร้อมกับสีดำบอกเลยว่าสีนี้หายากมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ชมด้านหน้าของเขานะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแถบโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเป็นตัว multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าประตูสไลด์ก็จะเป็นตัวโครเมียม ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนตัวแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้แบบสบายๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับตัว สองจุดเจ็ด V ค่ะ จะได้ประตูเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จะขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวเบาะด้านในของเขาเนี่ยถือได้ว่าหรูหรามากๆทุกคนค่ะ แล้วก็สามารถปรับหมุนได้แบบนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วยกันนะคะก็เผื่อเวลาแบบว่านั่งรถไปนานๆ อยากจะหันมาพูดคุยกับคนด้านหลังทำกิจกรรมกับคนด้านหลังก็สามารถที่จะหมุนตัวเบาะมาได้นะคะสำหรับคู่นี้นะ แล้วก็ตัวเบาะเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนวดไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาปิดอย่าลืมเผลอตัวแบบไปดันนะ เพราะว่าเขาเป็นระบบไฟฟ้าสามารถที่จะดันแล้วก็ประตูก็จะปิดเองโดยอัตโนมัติค่ะสำหรับตัว สองจุดเจ็ด V สังเกตไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าด้านข้างเขาก็จะมีติดตัวสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ กระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนมีกระจกสองหลังให้ด้วย แล้วก็ได้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกัน มาดูกับพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง เปิดง่ายนะนี่เลยนะคะเขาจะมีโช้คขนาดใหญ่นี่ช่วยในเรื่องของการรองรับการผ่อนแรงในการเปิดปิดต่างๆ ด้านในนะคะส่วนห้องโดยสารก็จะเป็นแบบว่า สาม แถว สาม ตอนก็จะเป็น สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่งและ สี่ ที่นั่ง แต่ว่ากรณีที่ว่าถ้าแถวหลังสุด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะไม่มีคนนั่งหรือว่าไม่มีคนนั่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณสามารถพับเบาะแยกขึ้นได้ซ้ายขวาค่ะ อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในเรื่องของการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับด้านในตัวรถตรงนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะคะเบาะที่ได้นี่สวยมากทุกคนค่ะเป็นเบาะหนังทรงใหญ่นั่งสบายมากๆไม่มีรอยขาดด้วยนะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบช่องใส่ของอเนกประสงค์อเนกประสงค์จริงทุกคนคือแบบว่าสามารถที่จะเก็บคงเก็บของอะไรได้หลายอย่างนี่มีช่องเล็กช่องน้อย ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะด้านข้างก็วางเอกสารวางหนังส่งหนังสือตรงนี้ก็วางแก้วได้ก็จะมีช่องน้อยๆตรงนี้อีกนะคะสามารถวางของวางใส่ตังอะไรต่างๆ ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มควบคุม สั่งงานจากคนขับได้ประตูสไลด์นะคะ ฝั่งทางด้าน ซ้ายเออนะคะเป็นระบบไฟฟ้าฝั่งทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างค่ะเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยพวงมาลัยรูปแบบสีก้านตัวนี้รถปี สิบสอง ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน น้อยมากนะคะอาจจะไว้ใช้เวลาแบบจริงๆน่าจะเป็นอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถที่แบบว่าเจ้าของใช้งานเองแล้วนำมาขายต่อนะคะก็เหมือนที่บ้านมีรถหลายคันเอาง่ายๆคันนี้ก็เอาไว้ใช้เวลาแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวนานๆครั้งนะคะดังนั้นรถเลยผ่านการใช้งานน้อยสภาพนี่คือไม่โทรมเลยสภาพสวยพร้อมใช้งานมากค่ะหน้าซ้ายมือนี่เขาก็มีการติดหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นจอ Android ใหญ่โตมโหฬารเลยเอาไว้แบบว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลงนะคะดูแผนทงแผนที่อะไรต่างๆได้แอบเห็นมี Disney Plus ด้วยนะคะนี่ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ตึงๆด้านล่างขยับลงมาก็จะเป็นที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะแอร์นะคะเป็นแบบ manual นะคะตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีปุ่มควบคุม พัดลมแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะได้แอร์แบ็กคู่หน้านี่คือโซนด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะและนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะทุกคนค่ะอย่างแรกเห็นแล้วสะดุดตาเป็นอะไรไม่ได้เลยนี่จอใหญ่มากนะคะเขาก็จะเชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะจอ Android ด้านหน้านะคะเอาไว้แบบว่าดูเห็นยันไม่ใช่แค่ที่นั่งแถวที่สามนะคะอาจจะเห็นยันรถคันข้างหลังเลยก็ได้นะคะเพราะหน้าจอใหญ่จริงทุกคนนะคะเอาไว้แบบดูหนังฟังเพลงเพิ่มสีสันระหว่างการเดินทางได้เลยค่ะขยับลงมาตรงนี้มีช่องเสียบ power outlet สิบสองโวลต์แล้วก็ ยู เอส บี ไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนได้พื้นที่กว้างนั่งสบายมากๆนี่นั่งให้ดูนะคะเขาก็จะเป็นสองที่นั่งสามที่นั่งแล้วก็สี่ที่นั่งค่ะ แถวนี้อ่าต้องบอกว่าแถวนี้จะเรียกว่าแถวนี้ได้ไหมเออโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นสองที่นั่งแล้วก็จะมีเป็นที่วางแขนนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้คือเบาะสามารถปรับหมุนได้ไปแบบพูดคุยกับคนข้างหลังได้แล้วก็จะมีช่องที่สามารถเดินเชื่อมต่อไปด้านหลังได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้านบนเขาก็จะมีแอร์นะคะของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งได้ความเย็นทั่วถึงนะคะสามารถปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรด้วยกัน และใครสนใจกับรถตู้ วี ไอ พี ของเราคันนี้นะคะ บอกไปแล้วป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ใหม่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆ ใครสนใจโตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมีแคมเปญมีดอกเบี้ยพิเศษ เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้มี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ หรือเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลย ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สวยมากผ่านการใช้งานน้อย ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆค่ะ กับ Toyota Ventury สองจุดเจ็ด V รถปี สองพันสิบสอง กับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่ คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ